กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะภาพที่เห็นตอนนี้เป็นภาพของการใส่บาตรพระสงฆ์นะคะหมู่ใหญ่ที่มาเข้าร่วมงานปฏิบัติธรรมนะคะปริวาสกรรมที่วัดเขาจระเข้ค่ะในภาพพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะพระอาจารย์จรัญ วชิรปัญโญเจ้าอาวาสวัดเขาดินนะคะได้พาโยมที่วัดนะคะมาใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้ด้วยนะคะที่เห็นก็เป็นโยมแม่นะคะแล้วก็โยมที่วัดนะคะนำสำรับกับข้าวนะคะอาหารมาร่วมบุญนะคะกับวัดเขาจระเข้นะคะที่มีงานนะปฏิบัติธรรมนะคะปริวาสกรรมนะคะที่ วัดเขาจระเข้นะคะไปในภาพนะก็จะมี ญาติโยมนะมาใส่บาตรนะคะในวันนี้นะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่หกนะคะวันที่หกหรือ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าวันปีนี้โยมเพนไม่ได้มาร่วมบุญอย่างเต็มที่อันนี้นะก้องกับน้าแตนนะก็มาใส่บาตรพระสงฆ์เข้าอยู่ปริวาสกรรมวัดเขาจระเข้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่เห็นในภาพนะคะ อนุโมทนากับ น้าก้องแล้วก็น้าแตนด้วยนะคะที่มาใส่บาตรพระสงฆ์ที่อยู่ปริวาสกรรมที่วัดเขาจระเข้นะคะพระเยอะมากค่ะจะมีการจัดปริวาสทุกปีนะคะหลังจากออกพรรษาแล้วสามวันนะคะ ก็จะนะพระเกือบร้อยรูปหรือทะลุนะร้อยกว่ารูปทุกปีนะอันนี้เป็นภาพมุมกว้างนะของอจุดที่พระคุณเจ้าจะต้องมาพิจารณาอาหารนะคะ ประมาณนี้นะคะ อา อาหารเยอะนะอาหารเยอะแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากนะคะงานปริวาสกรรมที่วัดเขาจระเข้นะคะ ตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะพระคุณเจ้านะคะ ก็นะมาพิจารณาอาหารนะคะไก่อบโอ่งนะคะก็วันนี้โยมเพนเอาไก่อบโอ่งนะมาร่วมบุญในงานปริวาสกรรมนะวันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีภาพของตัวเองใส่บาตรเนื่องจากว่าได้อธิษฐานจิตแล้วฝากข้าวนะให้ ตัวแทนนะใส่บาตรในวันนี้แทนนะเนื่องจากว่าจะต้องมาเก็บภาพนะตั้งแต่จัดงานปริวาสกรรมปีนี้โยมเพนไม่ได้มาเก็บภาพเลยนะก็ถือว่าวันนี้ได้มาเก็บภาพอย่างเต็มที่นะคะภาพบรรยากาศของการใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะ ใส่บาตรพระสงฆ์หนึ่งรูปก็ว่าได้อานิสงส์แล้วนะ สองรูปสามรูปห้ารูป ครบองค์สงฆ์แต่อันนี้นะคะ เป็นพระสงฆ์เกือบร้อยรูปนะคะถือว่าเป็นการใส่บาตรนะที่ มีพลังพุทธานุภาพนะคะมากเลยทีเดียวอันนี้ในภาพก็เป็นพระคุณเจ้านะคะจากวัดเขาดินนะคะพ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์จรัญ วชิรปัญโญนะคะเจ้าอาวาสวัดเขาดินก็มาร่วมนะนำข้าวนะคะที่ รับบิณฑบาตนะเป็น เขาเรียกว่า เป็น ทานที่บริสุทธิ์นะก็คือเป็นทานที่รับบิณฑบาตมาแล้วก็นำ นำอาหารนะที่บิณฑบาตมานะมาใส่บาตรต่อนะคะในวันนี้นะคะสาธุสาธุค่ะ